ทางนี้ โอ้ขอผิดอีก
สวัสดีครับคุณพี่
โอ้ยยาวแล้วกูทีนี้
วันนี้จะเติมเบนซินหรือดีเซล
ถ้าอย่างนี้ขอเป็นชลาทิศแล้วกัน
แค่เพียงได้เธอขึ้นมาได้ยื้อเวลาอะไรครับเนี่ย พี่ครับ เบนชลาทิศเขาไม่ว่างครับพี่พอดีคิวเขาเยอะครับ
95เท่าไหร่
95ก็45ครับ96ก็54 97ก็63ครับผม
มึงนี่เก่งคณิตนะเก่งเลขซะด้วยนั้นเอา9872เต็มถังมาเลย
ได้ครับพี่ เติมอะไรดีครับพี่
เอา95เต็มถังน้อง
โอเคครับงั้นรบกวนเปิดฝาให้หน่อยครับพี่
อ่ะได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะเปิดฝา
ครับผม ได้ครับ พี่นี่รู้ใจผมสุดๆ
ไหม
สดชื่นมากเลยพี่ฝาถังน้ำมัน พี่เปิดฝาอะไรผมเนี่ย
อ๋อ รุ่นนี้เปิดได้เลยไม่ต้องรอพี่
เปิดฝาได้เลยใช่ไหมครับโอเคครับ
ใช่ครับเปิดฝาได้เลย ฝาถังไอ้น้อง
อ๋อขอโทษพี่ขอโทษครับ
ไม่ใช่ฝาหลัง
ว่าแต่รถพี่ก็สวยดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
ขอบใจมากน้อง
ซื้อที่ไหนครับ
อ๋อรถสวยๆเงี้ยเหรอน้อง
ใช่ใช่
มีที่เดียวน้อง Dcar น้องเข้าเพจ Facebook เลยพิมพ์เลย D Dog CAR Dcar ของเรานะอยู่ติดริมถนนใหญ่เลยริมถนนกาญจนาภิเษกเลย
โอ้โหติดริมถนนใหญ่เลยเหรอพี่แล้วถ้าอย่างนี้รถผมติดธนาคารอยู่พี่รับไหมครับ
ใช่ ของพี่ก็อยู่ไฟแนนซ์อยู่คันหนึ่งฝากเอาออกมาทีอะไรวะเนี่ย บ้าพี่จะไปแล้วเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับพี่เสร็จแล้วครับ
แค่นี้แหละคุยปวดหัวจริงๆเลย
กราบสวัสดีครับคุณพี่
ลาไปก่อนครับพี่ วุ่นวายชิบหาย
และนี่ค่ะคือโชว์รูมของเรา โชว์รูมของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกห่างจากเดอะพาซิโอกาญจนา 600 เมตรเองค่ะ โชว์รูมของเรานะคะ มีรถให้เลือกมากมายนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่ามาไม่ถูกนะคะ ติดต่อหาพวกเราได้ทางนี้เลยค่ะ หรือติดตามพวกเราได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพจ Dcar นะคะ D-CAR นะคะ และใน YouTube ช่อง Dcar Channel ฝากกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย